สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องหญิงเพชรบ้านแพงเช่นเคยครับเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับเดือนหน้าก็เป็นเดือนสิ้นปีนะครับเดือนสุดท้ายของปี หกหก กันแล้วนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจยินดีนะครับอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งสุดว้าวสุดปังปังปุริเย่จวดจาดฟาดบึ้มมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งทั้งหมดเลยครับ <laughs> เป็นไงล่ะพี่น้อง <coughs> คือ ขอแสดงความยินดีกับอีหล่า น้องอุ๋งอิ๋งนะครับจะได้แสดง เอ็ม วี นะครับนี่ของพี่วัดครับพระเอกวัดศิวดลครับนี่ก็ต้องขอขอบพระคุณครับข้อมูลจากนะครับเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับของพี่วัดศิวดลลำเพลิน Official นะครับพระเอกวัดเท่านี้เนาะนะ <coughs> คือครับ พี่น้องกะพ่อสิได้ฮู้นะถ้าติดตามวงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหรือว่าติดตามมิลาเฮานี่แหละครับว่า มีความคืบหน้าเคลื่อนไหวอะไรยังไงนะครับมีการอัปเดตข่าวสารนะครับซิงเกิลผลงานเพลงต่างๆของทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับ คือ <coughs> พระเอกวัดศิวดลนะครับเพิ่นกะจะได้ออกซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิล นี่จอคิวนะครับเรียกง่ายๆว่าจอคิว นะครับนั่นก็คือ เอาบอแฟนสิเป็นไห้ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เป็นของอาจารย์ใดนะ ที่แต่ง อาจารย์ยุ้ยแม่นบ่ครับถ้าจำไม่ผิดใช่อาจารย์ยุ้ยไหม ผมถ้าถ้าผมจำผิดผมขอโทษนะครับเพราะว่าผม ผมเปิดเห็นปุ๊บ ใน TikTok แล้วบัดที่นี่มันก็เลื่อนฟีดไปเองแม่พรึดแล้วผมดูไม่ทัน นะครับเนาะของอาจารย์ใดพี่น้องลองพิมพ์ผมว่าเบิ่งนะครับอันนี้อันนี้ผมบ่แน่ชัดปานใดถ้าผมบอกผิดผมต้องขอโทษขออภัยนะครับเออ <coughs> เนี่ยแล้วว่า เอาบอแฟน นะครับสิเป็นไห้เพลงใหม่วัดศิวดลนะครับ เผยโฉมหน้านักแสดงนะครับผมก็จะขึ้นรูปให้เบิ่งคือเก่านะครับเผยโฉมหน้านักแสดง เอ็ม วี อย่างเป็นทางการได้แก่เทนแทนแทนอันดับหนึ่งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนี่ตามด้วยนะครับ พี่เต้าหยองอ่านะครับ น้องเต้าหยองนะครับเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์นั่นเองนะนะครับแล้วก็ครูชินจังแสงทองฟินแลนด์นะครับผมน้องนัทสุรศักดิ์ข้าวสารแลนด์นะครับ พี่นัทพี่นัทนั่นแหละนะครับน้องนัทเจ้าของผลงานเพลงอ่า ยังกันเลย ธรรมดาแต่ว่าพิเศษที่น้องหญิงแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี นั่นเองนี่พี่นัทพี่นัทนะครับผมตอนนี้ก็เป็น <coughs> อยู่กับสาวน้อยเสดิร์ดแบน นะครับผมเนาะ สังกัดข้าวสารแลนด์นะครับทางค่ายเพลงนะครับใครจะได้รับบทอะไรนั้นวันที่สิบหกครับนี่ซับมาแล้วนะครับซับมาแล้วเขาเรียกว่าฟันธงมาแล้วว่าวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกเราจะทำ เอ็ม วี ที่จังหวัดบุรีรัมย์เอาอีกแล้วพี่น้องตั้งไปจอบเบิงไปจอบเบิง นี่ location ใดมองใดแล้วน้องอุ๋งอิ๋งจะได้รับ บทบาทใด นะครับ อ่า พี่พระเอกวัดอืมจะได้จะได้รับบทบาทในตัว เอ็ม วี ไหมหรือว่าจะขับร้องอย่างเดียวอ่า เต้าหยองนี่จะได้รับบทบาทอะไรเอ่ยครูชินจังล่ะนี่พี่นัทสุรศักดิ์นี่จะได้รับบทอะไรเป็นน่าติดตามน่าติดตามเป็นอย่างมากก็คือ เอ็ม วี ลักษณะนี้ผมว่ามันจะเป็น เอ็ม วี แบบใสๆคือกันกับอ่า ธรรมดาแต่ว่าพิเศษนั่นแหละนะครับเห็นไหมมันจะเป็นความรักแบบใสๆแล้วธรรมดาแต่ว่าพิเศษค้างชาร์ตเลยเห็นไหมครับ ค้างอยู่ชาร์ตคือเป็นเพลงที่กินใจวัยรุ่น ความรักวัยใสนะครับคือกันกับเอิญหักนางเอกหน่อยเอิญหักนางเอกหน่อยมันก็คือเป็นความรักวัยใสที่ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทเพลงเป็นหมอเป็นกลอนลำเป็นหมอลำเป็นกลอนลำนะครับแต่บทเพลงลักษณะพวกนี้นะครับ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษหรือว่าลักษณะแบบเอาบอแฟนสิเป็นหายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาในสไตล์ที่แบบว่าลักษณะคล้ายๆกัน ออกวัยรุ่น หรือว่าจะเป็นกลอนลำบ่ นะครับ ไปเบิ่งใน TikTok เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับคู่เพลงเพิ่นได้เพิ่นได้ร้อง ร้องเนื้อเพลง นะผมเผื่อเห็นอยู่นะครับผมจำไม่ได้อีหลีนะครับพี่น้องไปเบิ่งนะครับใน TikTok นั่นแหละนะครับเพลงเนี่ยเอาเอาบอแฟนสิเป็นไห้เนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ ถ่ายทำอยู่บุรีรัมย์เนาะ พระเอกวัดเป็นว่าโปรดติดตามนะครับหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเต้าหยอง นัทสุรศักดิ์ สุดจุด เรียบร้อยเร็วๆนี้ เอาบอแฟนสิเป็นไห้ติดต่องานครับ สอนนุชบอโจกับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า หก ห้า เก้า หก เก้าแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไปติดต่อการติดต่องาน สอนนุชเลยครับ <laughs> บอโจละเอียดหลายแนวบางเทื่อละงงนะครับบางเทื่อละงงแล้ว มันมันสิบ่ถูกต้องเนาะมันก็เคยเขาเอิ้นว่ามันเคยเคยมีข้อผิดพลาดนะครับส่วนเรื่องการติดต่องานติดต่อการติดต่องานเจ้าภาพนะครับก็สามารถใจให้สะดวก โทรไปหาซอนุชนะครับโทรไปหลายๆเทื่อนะครับเพิ่น อันนี้อยู่แล้วเพิ่นถารับโทรศัพท์อยู่แล้วนอนดึกคือกันซอนุชนั่นเสื้อผมโลดนะครับนอนดึกเหมือนกันเมื่อคืนนี้โพสต์ขึ้นมากลางดึกเออ นอนบ่หลับดอกมื้อนี้แล้วว่ะนะครับเออนั่นนะครับพี่น้องแต่ผู้ใดสนใจว่าจ้างติดต่องานติดต่องานนะครับบ่ว่าจะเป็นวงใหญ่เด้อ่าลำยังก็ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับจวดจานแน่นอนนะครับมั่นใจในระบบแสงสีเสียงแล้วก็การ create อ่าการวางแผนการโชว์อย่างต่างๆบอสโจผนึกกำลังกับ เฮียหน่อยเนาะ แล้วก็เสริมทัพ เวทีเอ้ยเสริมทัพแสงสีเสียงจากเสี่ยนนท์เข้าไปอีกพี่น้องก็สิฮู้ดีตัวนะครับเวทีใหญ่เป็นจังไดนะครับแทบจะบ่แตกต่างกันแค่ลดขนาดลงมาแค่นั้นนะครับโอเคครับพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับและที่สำคัญครับกลุ่มปิดรอบนี้ผมบอกเด้อน่าสนใจแฮงนะครับน่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะเหมาะด้วยแหละเนาะแค่สามมื้อนะครับถ้าเหมาสามวันก็แค่ อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าวันเดียวก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับมีสามวันเนี่ยถ้าเหมาเนี่ยมีศิลปินมาตั้งสองวันนะครับมื้อแรกก็คือวันที่สองไอเพชรสหรัฐนะครับเล่นอยู่สมุทรปราการ นะครับไอเพชรสหรัฐมารับเชิญคือเก่าถ้าผู้ใดได้เบิ่งมื้อแรกที่เรามานั่นแหละสูตรบอวันที่ยี่สิบแปดม่วนครับ มันมันสนุกอ่ะมันสนุกไม่ใช่แค่คำว่าฟังเพลงและเพราะนะมันได้ยิ้มได้หัวเราะมากนะครับนั่นก็คือเป็นเป็น เป็นที่น่าแบบเขาเรียกว่าอยากให้เขาอยากให้เขาอยากให้เขาไปสัมผัสสำหรับผู้ใดไปบ่ได้นะครับผมแล้วก็วันที่สามนะครับเป็นจินตลานะครับแล้วก็วันที่สี่ก็ตามปกติไปนะครับสามวันก็ถือว่าเหมาะเจาะเนาะเป็นการสนับสนุนองค์กรอยากเห็นองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเติบโตนะครับและเป็นองค์กรที่ศิลปินที่หลายคนหลายท่านฮักนะครับยิ่งโดยสำคัญนะครับเป็นองค์กรที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับอยู่ในองค์กรแล้วก็ เป็นบอสน้อยนะครับในอนาคตก็ ฮู้กันดีนะครับบอสโจระว่างแผนไว้จังใดพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวพบพ้อกันตอนแรกนะครับพบพ้อกันตอนแรกสร้างชมบุรีผมก็จะออกไปจังน้อยนี่แหละช่วงบ่ายนะครับเพจตุลาปะปังแล้วก่อนบอสโจแล้วไปพุ่นแล้วนะครับซึ่งมันเป็นทางผ่านผมผมก็เลยอยู่นี่ก่อนดีกว่า นะครับมานอนบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวพบพ้อกันครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ